เมื่อหัวค่ำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ ห้า กองกำลังผาเมือง บูรณาการร่วมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามร้อยสามสิบห้า ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจ บริเวณตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ จนกระทั่งเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที ได้ตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยจำนวนสองคัน เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้น ผลการปฏิบัติสามารถจับกุมผู้ต้องหาจำนวนสามคน พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน เก้าหมื่น เม็ด และยาไอซ์จำนวน สิบ กิโลกรัม ซุกซ่อนอยู่ในกล่องกระดาษบริเวณท้ายรถของรถเก๋ง สำหรับรถยนต์กระบะอีกคันได้ทำการหลบหนี และถูกสกัดจับได้โดยกองบังคับการควบคุมสกัดและปราบปรามยาเสพติดที่หนึ่ง กองกำลังผาเมือง บริเวณจุดตรวจบ้านปางมะกง ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว ซึ่งสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้อีกจำนวนหนึ่งคน ส่วนผู้ขับขี่ได้ทำการหลบหนีทราบชื่อคือ นายบุญส่งบุรี หน่วยจึงได้ทำการควบคุมตัวผู้ต้องหา และนำของกลางทั้งหมดไว้ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามร้อยสามสิบห้า เพื่อดำเนินการตามกฎหมายและขยายผลต่อไป ต่อมาในห้วงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตรีสุภเลิศสถาพรผล ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง และพลตำรวจตรีประกอบพลเดชา ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสาม เดินทางตรวจสอบการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยาเสพติดกรณีดังกล่าว พร้อมกับมอบแนวทางในการปฏิบัติงานให้กับกำลังพลของหน่วย มนูพุทธิมูล รายงาน